À, Hoặc à, <laughs> là những cái chút xung đuôi nó vĩnh hưng nó. Lang tung tiêu leng ngưng tiêu nóng, tiết kiệm say, lắm sắp nóng kín nắm sao pies, chứ gì lưu vĩnh hưng nóng. Huong ba? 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 Huong เอาครับทักทายสบายดีมูณเพื่อนพ่อแม่พี่น้องมทุกคนยินดีต้อนรักคนสุดทองบ่อบยคนนักกินก้าวพี่น้องเลยมื้อนี้เนื่องจากปีใหม่พี่น้องส่งทายปีเก่าตอนทับปีใหม่ใครชอบปีใหม่เลยพี่น้องเลยมื้อนี้บ๊อบปิดคนนักกินก้บวไปเรียกเขาปลาพี่น้องเลยมื้อนี้กับเป็นเลิกงานยำดีพี่น้องบ๊อบปุ๋กับบอลัดกับได้นัดกันไว้ว่าสีไปเที่ยวเยี่ยมยามตามเขตเสแดนลาวเวียดนามพี่น้องเรากับอยู่ติดกับเสแดนกับบุตเคยไปสักเที่ยวน้องมื้อนี้ก็เป็นเลิกงานจำดีเรากับได้มาเลาะเบิ่งเมืองเวีีียดนนนนาามมพพ่่้้อองงซกับ บอลัดคนเดินทางพี่น้องมาหนิสบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อสบายดีสบายดีอ้าวซื้อลัดเนาะลัดคนเดินทางซื้อซองยูทูบขนาทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อเป็นคนนึงที่ยามักเดินทางนาท่องเที่ยวตามวิถีชีวิตตามเลขท่องเที่ยวธรรมชาติงามๆเนาะตามต่างประเทศคือแบบนี้เนาะลัดก็ได้มากคือขนมมื้อนี้กัขอบอกขอบใจทั้งบะปึ๊บคนหากินเนาะเพิ่นบ่ได้พาเข้าป่าเนาะมื้อนี้เพิ่นพามาเที่ยวนะโอ้อขอบใจว่าลักกันเนาะเดี๋ยวนลากาศเป็นรายการยามดีพี่น้องเอ้ยที่เฮา2คนกัได้มา เที่ยวมาเล่นเนื่องจากการชีวิปีใหม่เพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิงติ้ตามชมกับขอให้สุขภาพแข็งลำล้ำด้วยพี่น้องอวยพรก่อนปีใหม่พี่น้องเลยเอาไปเบิงนำกันพี่น้องบรรยากาศข้างในเปสีเป็นอะไรเป็สวงามดีบ่ไปเอาพี่น้องเลยหลังจากที่เราเดินทางกับบรอดกาดนพอสมควรใส่เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงปลายพี่น้องนี่เราก็มาฮอดแรื่งท่องเที่ยวเป็นไฮไลท์หนึ่งที่งามคือกันอยู่เมืองกเกษตรพี่น้องไปเท่าตุ้งฮานกาแฟไม่นี่พี่น้องกาแฟไม่ หรือว sí, er, er. er, er. no. er. ่าท่านผู้ชมท่านได้ชิมักนะทรายกาแฟชิมมักกินมักดื่มก็สามารถเข้ามาดื่มมาท่องเที่ยวได้เดี๋ยวว่าเปลื้องสีผ้าเปิ่งบรรยากาศข้างในพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกนี่ก็รถมันร้ายพี่น้องไม่ได้ยินเสียงเลยพี่น้องเลยทานกาแฟกับชีสมะมาณนี่นะพี่น้องเนาะงามพี่น้องบรรยากาศข้างในพี่น้อง ดี๋ยวไฟจะขึ้นชั้นเทิงก็ได้พี่น้องเอ้ยห่านตกแต่งงามมาดิพี่น้องเฮาสิไปเบิ่งวิวทางในเนาะพี่น้องเนาะงามดพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวนี้เฮาเดินทางก็ประมาณ1:00 2:00นพี่น้องวิวงามปานดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮา ถ้่เราออกเดินทางประมาณสิบสองโมงหรือสิบเอ็ดโมงนี่วิวมันสิ่งามดีพี่น้องอ่าติดกับน้ำเซพี่น้องเบื้องเวียดนามพี่น้องโอ้ธรรมชาติงามดีพี่น้องเลยมื่นแห้งดีพี่น้องเพราะว่ามันพ่นดีพี่น้องฝนตกติดเวียดนามเขาอ่าธรรมชาติพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะไปสมัครกับไปยักมากับสมัครมาได้พี่น้องอยู่กับเซนพี่น้องเลย បងៗទៅពិលវេបណ្ណការឲ្យមើលពីងអើយឲ្យត ukung មើលនំកានពីង ยีรูมันก็เป็นเงินของชาวบ้านนะพี่น้องเนาะเราสังเกตเห็นว่าหมอกมันลงลายเลยพี่น้องเอ้ทันหมอกมันบ่ลงกับวิวงามกว่านี้พี่น้องเอ้เมื่อนี้บ่อปืบปลาได้มีโอกาสเดินทางกับบอลรัดพี่น้องออกมาจากไซเดนลาวเวียดนามเดินทางเข้ามาสู่กระเซนพี่น้องเอ้การเดินดนเทีนึงได้ไปเที่ยวพี่น้องเอ้บ่อปืบปลาได้ไปดูได้ไปดูดอกเพราะบ่อปืบปลาเขาป่าหาอยู่หากิน แต่กกาช่วงนี้เนื่องจากปีใหม่ใกล้ช่วงปีใหม่เด็กกาก็ต้องได้ไปเที่ยวแน่พี่น้องเลยพักผ่อนย้อนใจพี่น้องเลยบนตรงกันพี่น้องวิวงามมั้ยดิพี่น้องสำหรับมูคูทันใดที่อยากมาเที่ยวก็มาได้พี่น้องเลยห่านกาแฟติดกับเส้นทางริเก้านะพี่น้องเนาะแล้วก็จะม,วมีวิวงามมั้ยดิพี่น้องโอ้วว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 ว เอาพี่น้องไงเดี so ๋ยวเดี๋ยวหากาอยู่จุดซูมวิวนะพี่น้องนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่งามพี่น้องติดกับเซ่รักธรรมชาติพี่น้องนั่งกินน้ำซาไปซิวๆเลยพี่น้องไงวิวงามเลยปะปื๊บกัเดินๆเที่งได้ไปพี่น้องไงพราะว่าเข้าป่าช่วงนี้กับไม่ได้เข้าป่าพี่น้องว่าใกล้จะปีใหม่เลยพี่น้องไงพาพี่น้องมาเที่ยวเดินเป็นบ้านเพราะว่าบาปื๊บกับยุทติดกับเซเดนแต่ว่ากับบเคยกับบุคเคยได้เข้าไปดอก น้ำพี่น้องเลยสมารถกินน้ำซากระเพก็ได้พี่น้อง,องเดี๋ยวติดธรรมศาสตร์เลยดืม่มดำน,น,นะ เอ้พี่น้องมาสังสรรค์มาลินปีใหม่มาเที่ยวก็ต้องได้กินข้าวกินนำ้ำพี่น้องไงของทัพดงเดินดีทองพี่น้อง <c oughs> นี่มากับบอลัดคือเก้าวมินีอาหารเขาก็เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องไงลวกกุ้งมีน้ำปลามีผักพร้อมกินติดกับธรรมชาติพี่น้องบรรยากาศทั้งหน้าก็งามเลยเป็นวิวเลยพี่น้อง <c oughs> ติดธรรมชาติ <c oughs> เลยพี่น้องไงงามเลยข้าวพอมีลวกผักแล้วก็มีข้าวพร้อม ขลาภาษาเวียดเอินว่าเกอมนะเกอมอันนี้ละกุ้งภาษาบ้านเราเอินแต่ปาษาเวียดเอินว่าต้มพี่น้องไงต้มต้มกะกุ้งเนาะปลาเท่าเนาะอันนี้เป็นเจ้าของหานเด้อพี่น้องเด้อคุนมาเสิร์ฟบริการให้ยังดีเลยพี่น้องพอนวดพอนวดพอนวดก๋วยละย่างย่างจางกาแฟละละไม้ยกาแฟละไมายก๋วยกึ่งก๋วยซื่อข้าวข่าวข้าวข้าวมันย่างจางย่างจางเอามาพี่น้องกินข้าวนรงกันพี่น้องกินข้าวติดธรรมชาติมวันนี้ มาพี่น้องกินข้าวทำกันพี่น้องแซ่แบๆมาดิอาหารทะเลเ <laughs> มืองเวียดเมืองเวียดพี่น้องสิไ <c oughs> ด้เข้าปลากับในพันเติงกับพุ่นและวิทย์ปีใหม่พุ่นและสิได้เข้าปลาทำกันอ,กอีกเมื่อน,นี้ก็เราก็มาเที่ยวกันพี่น้องบ่าไก่ชนปีใหม่มาพี่น้องกินข้าวทำกัน <c oughs> พี่น้ององ่ายเลยมาเด้อมาเด้อทำง่ายๆเลยได้กับบรัดเนี่ยเอ้าทำง่ายๆฝากไปซับสไครต์เด้อๆซองของ รับคนเดินทางสิพาทุกคนเดินทางไปไกลๆเลยแมนโอกาสน้านเนาะเราจะไปบุญทะเลเนาะประมาณเดือนพฤษภาเด้อทุกคนเด้อแมนผู้ใดที่หักแพงกันก็เข้ามาติดตามครับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามซ่วยกันเน่พี่น้องเลยว่าหักแพงกันพี่น้องขารหูพี่เน่อ่าขารหูพี่น้องอาหารเฮาก็มาเรื่อยๆพี่น้องเลยน้ำซุปมาตำลังบดิกินไก่จิ๊กมาแล้วทำแกง แกงต้มจักต้มยังเมนูยังงวะเนี่เมนูปลาเนาะปลาหัวปลาว่ะเออเมนูปลาทะเลบอสมัดโตแล้วได้นี่ยมัโตเลยมาได้ทุกคนเนาะหักกระเซิบตำลังเนาะมาเซิบตำลังนี่ยมาๆมาทุกคนองชิมมึงดูเบิ้งเบิ้งขักว่วขักวัอ่างบ่งใหญ่ๆแล้วเนาะโอ้ยใหญ่ๆดูแลเนี่ยไปได้ไรเสียบว่ะโอ้หักหักขะหยอดเลยเนาะไปเร็วยูชิมลองชิมมึงตะบะวันนี้ น้ำซุป oh, พี่น้องซุปปลาโอ้สสดยอดเด้พี่น้องไงแซ่บเลยกินติดวิวธรรมชาติเลยพี่น้องไงงามเลยแต่บรรยากาศอีแบบหนึ่งพี่น้องอ่าพี่น้องกินไขรนี่กุ้งใช่พี่น้องครับ สุดยอดกุุงลวกลลพี่น้องเลยพี่น้องบรรยากาศค่ำๆกับสิประมาณนี้เลยพี่น้องเลยถือว่างามอยู่พี่น้อง เฮาก็กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้วันนี้เฮาก็ใช้เพิ่นเช็คบิ้นเลยข่าองการวันนี้ก็บชีเดินทางกลับต่อพี่น้องกับบึงน้ำกันไปชิฮอดจุดใดชิแปรจุดใดหน่ยเช็คบิ้นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาไล่เงินให้เฮานี้ตกอยู่เจ็ดเสนปลายพี่น้องเอ้ข่าองการเอาเฮาก็บอลัดกับชีเดินทางกลับแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ชิแปรจุดใดแน่ก็ยังพุงอ่ะติดตามเบิึงน้ำกันพี่น้องเอ้าพี่น้องเอ้ หลังจากที então, ่เรากินข้าวกินน so ้ำจิปลาเซเลไลายพี่น้องเลยวันนี้เรากลับชินังเอ็นกันรวมกันจังหน่อยนึ่งแต่สภาพวิวเราจะไปต่อทางดกับบุญยงบุหู่พี่น้องคนอื่นไงคนอื่นมดกับต้องขอขอบใจบอรัดพี่น้องบอรัดคนเดินทางพี่น้องฝากซองลาวเนี่ยพี่น้องขอขอบใจลาวที่ักดเินทางตัวลาวแม่ตัวลาว้ก็ไดตัวลาวก็ได้ตัวไทยก็ได้พี่น้องตอิงคนอื่นกับคนอื่นกับขอขอบใจบอรัดพี่น้องที่มาจิมยามพาไปเที่ยวพี่น้องเลยมีหาก็เลาะเวียดนามเราเดินเที่ยวได้ไปทำการพี่น้อง ได้มีโอกาสไปน้ำการพี่น้องครั้งแรกเลยดิครั้งแรกครั้งแรกพวกมทิ้กันเขาเตือนน้ำทับเอาตอนนี้ก็ขอขอบใจเอจีที่เราไปตามพี่ต่อไปเนาะเอาตอนนี้ก็ขอขอบใจเอจที่เข้ามาเบิ่งตามชมกัขอให้สุขภาพแข็งทำรำรวยพี่น้องอย่าเจริญสวัสดีเข้าพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าโชคดี